สวัสดีครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แบบว่า อิจฉาแบบว่า จริงๆแบบเวลาคนมาอัดคลิปลงเวลาอยู่กับแฟนเขาก็มีบอกลงบอกรักอะไรกันมีหอมกงหอมแก้มก็มีหอมกงหอมแก้มอะไรแบบเนี้ยก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างแต่วันนี้แฟนก็มาหาแล้วมาหาที่บ้านเลยพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เลยอยากจะเอาแฟนมาเปิดตัวสักหน่อยที่รักมานี่เร็ว เออน้องโอ้ยชอบความรุนแรงตลอดเลยอะ นี่น้องมิซูบิชิ นี่ไงแฟนเราเอง หอมแก้มโชว์เลย <coughs> ฝุ่น น้องมิซูบิชิน่ารักว่ะ ก็มีอะไรมากแค่มาบอกรักแฟนตามจริงก็คบกันนานแล้วแหละแต่ไม่เคยได้บอกไม่เคยได้ขึ้นสถานะในเฟซเมื่อคืนก็นอนในกันด้วยกันเนี่ยสองคนในห้องนี้ โอ้ยอะไรอีกเละ